สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นรถขุดโคมัสุ PC สามสิบ รุ่น เจ็ด นะครับ เตรียมจัดส่งนะครับนครชัยศรีนะครับ ตัวนี้แท็กเล็กสวิงบูบุ้งกีนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วถ่ายของเหลวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอรถมารับนะครับเทรลเลอร์เจ้าเดิมนะครับ เฮียแปะเทรลเลอร์นะครับ ก็ เดี๋ยวถึงนะครับอีกประมาณน่าจะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอเขามานะครับ ไม่เกิน สองสาม ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ทำเก็บงานเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเบาะใหม่ทำอะไรให้ใหม่เรียบร้อยนะครับถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ดูเครื่องเปลี่ยนกรอง นี่ให้ใหม่นะครับกรองเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่โมเลตัวเล็ก เปลี่ยนสายพานเรียบร้อยนะครับเช็คเรียบร้อยทุกอย่างนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับปกติครับรถขุดโคมัสุ PC สามสิบ รุ่น เจ็ด นะครับดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้ใช้งานดีอึดทนมากมาย แล้วก็ ตอบรับกันดีมากใช้ทีห้าหกปีหกเจ็ดปีนะครับ รุ่นนี้ครับโคมัสุ PC สามสิบ รุ่น เจ็ด boom arm ยาวนะครับกว่ารุ่นอื่นๆ ที่เป็นไซส์ PC สามสิบ ด้วยกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะฮะตัวนี้มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับ รอสักครู่เดี๋ยวก็รถมารับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ฮะน้องนะฮะที่มาซื้อซื้อผมเยอะมากวันนี้ขอบพระคุณมากจริงๆ ซื้อสองถึงสามคันแล้วนะครับ ก็ชอบรุ่นเจ็ดนะครับ ก็ซื้อมาใช้สักพักหนึ่งขายขายแล้วซื้อใหม่นะครับ ก็ทำงานมีกำไรแล้วขายก็มีกำไรด้วยนะครับ ราคาดีนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ สวัสดีครับ